สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของการอัปเดตข่าวสารนะครับสโมสรอาร์เซนอล เรามาเริ่มที่นักเตะนะครับที่จะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลเป็นคนต่อไปนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับอันดับที่หนึ่งนะครับยังคงเป็นในส่วนของโรเมโอ ลาเวียนะครับกองกลางตัวรับของสโมสรเซาแธมป์ตัน ตามมาด้วยอันดับที่สองนะครับจะเป็นเจเรมี่นะครับฟิงปงนะครับแบ็คขวาของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซน และอันดับที่สามนะครับจะเป็นเจ้าคอนเซโลนะครับตำแหน่งแบ็คขวาเช่นกันนะครับจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ และอันดับที่สี่นะครับจะเป็นทิโมธีนะครับคาตาเย่ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในตำแหน่งแบ็คขวา และสุดท้ายนะครับจะเป็นอีวานเปสเนดานะครับในตำแหน่งแบ็คขวาเช่นกันนะครับของสโมสรเรอัลวายาโดลิด ข่าวแรกในวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะวัย สิบเก้า ปีนะครับอย่างโรเมโอ ลาเวียนะครับนักเตะของสโมสรเซาแธมป์ตันนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรอาร์เซนอลในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยนักเตะนะครับได้รับความสนใจจากสโมสรอาร์เซนอลนะครับลิเวอร์พูลและก็สโมสรเชลซีนะครับในการดึงตัวไปเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ โดยทางสโมสรต้นสังกัดของนักเตะอย่างเซาแธมป์ตันนะครับได้ตั้งค่าตัวนักเตะไว้อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับในการขายนักเตะรายนี้ออกไปนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับโดยมีรายงานข่าวนะครับว่าทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับยังคงให้ความสนใจโรเมโอ ลาเวียนะครับในการดึงเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ โดยล่าสุดนะครับทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับได้ปล่อยตัวเกนิช ชาก้านะครับนักเตะวัย สามสิบ ปีทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปแล้วนะครับด้วยค่าตัว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ และมีท่าทีนะครับในการปล่อยตัวนักเตะอีกรายอย่างโทมัส ปาเตออกไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เช่นกันนะครับและมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับที่ทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับจะหันไปล่าตัวโรเมโอ ลาเวียนะครับถ้าในเขตของโทมัส ปาเตนะครับตัดสินใจในการย้ายออกจากถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมไปอีกรายนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของข่าวดีนะครับในการต่อสัญญานักเตะคนสำคัญนะครับอย่างวิลเลียม ซาลิบาและก็รีดเนลสันนะครับโดยทางฟาบิโอ โรมาโน่นะครับได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่านักเตะอย่างวิลเลียม ซาลิบานะครับและก็รีดเนลสันนะครับได้ตกลงในการต่อสัญญาฉบับระยะยาวกับสโมสรอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับและก็มีออปชั่นในการ ต่อสัญญาอีกหนึ่งปีนะครับผม จึงทำให้นักเตะทั้งสองรายนะครับจะค้าแข้งอยู่กับสโมสรอาร์เซนอลนะครับเป็นระยะเวลา ห้า ปีถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับถ้าเกิดว่าสามารถโชว์ฟอร์มดีกับอาร์เซนอลในช่วงระยะเวลาที่มีสัญญาอยู่นะครับโดยนักเตะอย่างวิลเลียม ซาลิบานะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในแผงกองหลังของอาร์เซนอลในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับและก็จะมีโอกาสในการประกบคู่นะครับกับ โจเรียนทิมเบอร์นะครับที่จะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและนักเตะอีกรายนะครับอย่างรีดนิลสันนะครับถึงแม้จะไม่สามารถนะครับยึดตำแหน่งตัวจริงได้นะครับแต่ก็มีส่วนสำคัญเช่นกันนะครับในการลงมาเป็น super sub นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพนะครับแล้วก็มีการต่อสัญญานักเตะสำคัญนะครับที่อยู่ในแผนตามทีมของอัมเคียวเดต้านะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่านักเตะรายที่สี่นะครับที่จะเข้ามาอยู่กับอาร์เซนอลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับจะเป็นนักเตะอย่างโรเมโอ ลาเวียหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นนักเตะรายอื่นนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ